สวัสดีพี่น้องครับพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะเอาบรรยากาศ งัวเล็มหญ้ายามมื้อเช้าแดดแอมแซมพี่น้องผมนะครับ นี่ละเวียกผมแต่ละมื้อก็ได้ตื่นเช้าขึ้นกะ เอางัวไปปล่อยให้เพิ่นกินหญ้านะครับ หญ้าตอนที่ถ่ายคลิปนั้นกะยังงามอยู่พี่น้องยังเขียวๆอยู่ ส่วนนี้ก็เป็น แม่เฒ่าเด้อนะครับแม่เฒ่า แม่หลักประจำคอกนะครับแดงๆเนี่ยพี่น้องครับ มีอยู่สามแม่เฒ่าเนาะนะครับแล้วก็สาม แม่สาวน้อยนะครับ รวมแล้วก็เป็นตัวแม่ทั้งเบิดหกตัวพี่น้อง พอได้แย่งนะครับ เพิ่นพากันเล็มหญ้า สมัยซุมื้อนี้ตามยุคตามสมัยพี่น้องครับ เพิ่นนิยมงัวแดงเนาะ แย่งนะครับหญ้าหลายๆนี่ก็บ่ตั้งใจเล็มเนี่ยเพิ่น ย่างหาหม่องที่เขียวที่สุดพุ่นล่ะนะครับ เอาส่วนบักเถิกใหญ่นั่นกะเอาขังคอกไว้พี่น้อง ว่าสิบอกนายฮ้อยเพิ่นมาเบิ่งอยู่นะครับบ่ทันได้มีเวลาอยู่ซันเด กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องผม สวัสดีครับ